ฉู่เฟิงข้ารอเจ้านานมาก เจ้ายังไม่ลืมอีกอย่างนั้นหรอว่าโดนอะไรไปน่ะข้าจำได้ทั้งหมดว่าเจ้าทำอะไรกับข้าไว้บ้าง เจ้าลืมไปแล้วหรอว่าพี่ชายของเจ้าช่วยเจ้าเอาไว้ เจ้าอย่ามาพูดมากต่อให้ไม่มีพี่ของข้าข้าก็เอาชนะเจ้าได้แหเจี้ยเฮงเจ้าแพ้ให้กับเด็กนี่จริงๆอย่างนั้นเหรอ เจ้าอย่าประมาทเขาเขามีทักษะบางอย่างอย่าได้เห็นเขาเป็นระดับหนึ่งกำเนิดวิญญาณธรรมดาเด็ดขาดเลยแต่ยังไงซะมันก็เป็นแค่ระดับหนึ่งกำเนิดวิญญาณเจี้ยกังเจ้ามาร่วมมือกับข้ากำจัดมันซะอย่าได้เสียเวลาอีกเลยได้ คนตระกูลเจี้ยก็มารังแกคนธรรมดาในพื้นที่ของนิกายโลกวิญญาณอย่างนั้นเหรอ หมาเจียงเจ้าไสหัวไปซะมันไม่ใช่เรื่องของเจ้าข้ารู้ยังไงล่ะว่าคนตระกูลเจี้ยจะรังแกคนอื่นโดยใช้ฐานะตระกูลเจี้ยมาขู่พวกเราจะต้องทำให้การทดสอบนี้ดำเนินไปอย่างเป็นธรรม หมาเจียงเจ้าจะช่วยมันอย่างนั้นเหรอแล้วเจ้าจะทำไมฝากเอาไว้ก่อนเถอะน่ากลัวจังเลยขอบคุณมากพี่ชายไม่เป็นอะไรหรอก ข้ามีชื่อว่าหมาเจียงข้าไม่ทราบว่าข้าจะเรียกเจ้าว่าอะไร ข้าชื่อฉู่เฟิงฉู่เฟิงพลังวิญญาณของเจ้านั้นดีมากเจ้าพร้อมที่จะไปชั้นที่สองไหมได้ตกลงงั้นเจ้าก็ไปกับพวกข้าเลยลำบากท่านแล้ว แรงกดดันวิญญาณนี่แข็งแกร่งกว่าชั้นแรกมากแต่เราก็ยังสบายอยู่ หานี่พวกเจ้ากล้าลงมือกับคนของนิกายโลกวิญญาณอย่างนั้นเหรอ เจ้าจะพูดแบบนั้นได้ยังไงเจ้าก็เห็นอยู่ว่าพวกเขาทนแรงกดดันวิญญาณไม่ได้นะงั้นข้าจะดูหน่อยว่าเจ้าจะทนต่อแรงกดดันวิญญาณนี้ได้ไหมวันหาที่ตายนักนะ ฟึบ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  หมาเจียงถ้าเกิดเจ้าคุกเข่าขอร้องข้าข้าจะปล่อยเจ้าไปที่ชั้นที่3ก็ได้นะฝันไปเถอะงั้นเจ้าก็จงอยู่ชั้นที่2ต่อไปปุบผลัก นี่มันเกิดบ้าอะไรขึ้นใครกล้าทำร้ายคนของข้าเจี้ยเหงเจ้าพูดถูกวันนี้เจ้าจะไม่ได้ก้าวออกจากชั้นที่2นี่มาเลย น้องชายฉู่เฟิงเจ้าทำอย่างนั้นเหรอผู้ชายคนนี้อยู่ระดับหนึ่งกำเนิดวิญญาณจริงๆอย่างนั้นเหรอ1 2 3 25 คนพี่หมาเจียงข้ามีปัญหากับพวกเขาปล่อยให้ข้าจัดการเองจะได้ไหมเจ้าคนเดียวคิดจะจัดการเองทั้งหมดเลยอย่างนั้นเหรอ มันก็แค่พวกกระจอกปล่อยข้าจัดการเพียงคนเดียวก็พอแล้ว เจ้าปากเก่งนักนะรอเดี๋ยวก่อน น้องชายฉู่เฟิงนี่มันคือความแค้นระหว่างตระกูลเจี้ยกับนิกายโลกวิญญาณเจ้าไม่ควรจะเข้ามายุ่งนะใช่แล้วท่านพูดถูกข้าไม่ควรจะเข้าไปยุ่งกับความแค้นของพวกท่านแต่ข้าก็ยังมีความแค้นที่จะต้องชำระอยู่ความแค้นอะไรอีกอย่างนั้นเหรอ นี่เจ้ายังไม่เลิกไปกวนใจฉู่เฟิงอีกอย่างนั้นเหรอเจ้าต้องให้ข้าพูดอีกสักกี่ครั้งเจ้าถึงจะจำ คือข้าช่างมันเถอะนะต่อให้ท่านจะไม่ได้เกลียดข้าแต่คนตระกูลเจี้ยก็ไม่ได้ชอบข้าอยู่แล้วความแค้นนี้มันก็ได้เริ่มไปแล้วท่านไม่สามารถแก้ไขได้น้องชายฉู่เฟิงข้าไม่ต้องการจะสู้กับเจ้าในนี้แต่ข้าจำเป็นจะต้องขวางทางคนของนิกายโลกวิญญาณไม่ให้ขึ้นไปถึงชั้นที่3หวังว่าเจ้าจะไม่โกรธเคืองนะลงมือเลย เฮ้อทุกอย่างมันเพิ่งจะเริ่มเท่านั้น บึม เร็วอะไรแบบนี้พลาดอย่างนั้นเหรอ ไปไหนแล้วเจ้ามองหาอะไรอยู่อย่างนั้นเหรอ ปัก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  หยุดนะเจ้ากำลังวอนหาที่ตายเจ้ารู้ตัวไหมผลักบึมเจ้าอยากจะฆ่าข้าอย่างนั้นเหรอข้าว่าเจ้าไม่มีความสามารถมากพอนะ